สมาธิ ไม่ใช่ แค่เพียงความผ่อนคลาย แต่มันมี เป้าหมาย ไกลเกินกว่านั้น ไกลเกินกว่าที่คุณ หรือใครเข้าใจกัน เพราะมันอัศจรรย์จนไม่อาจจะพรรณนา คุณรู้ไหมมีใครคนหนึ่งเขาคอยคุณอยู่ เขาอยู่กับคุณตลอดเวลา เขาเป็นผู้รู้ มีมหากรุณา และงามกว่าผู้ใดในจักรวาล เขามีเรื่องราวดีๆที่คุณแสวงหา จะเปิดเผยออกมา ทำให้ใจชื่นบาน ความลับของชีวิต ที่ถูกปกปิดมานานก็จะอันตรธานเมื่อคุณกับเขา เป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีใคร อาจทำแทนคุณได้ คุณจะหายสงสัยด้วยตัวคุณเท่านั้น คุณจะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณเท่านั้น ที่เขา รอคอย ไม่มีใคร อาจทำแทนคุณได้ คุณจะหายสงสัยด้วยตัวคุณ เท่านั้น คุณจะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณเท่านั้น ที่เขา รอคอย คุณเท่านั้น ที่เขา รอคอย คุณเท่านั้น ที่เขา รอ คอย
คุณเท่านั้นที่เขา รอคอยนะจ๊ะ วันนี้มี เรื่องราวของ CEO นะจ๊ะ ผู้บริหาร ระดับโลก 14 ท่านจ้ะ มาพูด เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของสมาธินะจ๊ะ เรื่องราวนี้นะจ๊ะรวบรวมโดยจานีน ล็อกฮาร์ตและ เมลานีน ฮิกเกนนะจ๊ะ เขาบอกว่า CEO นะจ๊ะ มักมีงานเครียดอยู่เป็นประจำ <laughs> เขาจึงต้องหางานอดิเรกมาคอยช่วยลดความเครียดของตนเอง จากงานประจำวันอย่างจริงจัง บ้างก็ฝึกสมาธิ ซึ่งก็สืบทอดส่งต่อพัฒนาจากวิธีโบราณมากว่า 50 ปีจ้ะ เราได้แสวงหารายชื่อของผู้นำองค์กรที่เคยกล่าวว่า สมาธิให้พลังแก่พวกเขาในโลกธุรกิจ ที่มีการแข่งขันกันสูงมากเช่นนี้ ซึ่งบางท่านนั้น ได้นำสมาธิเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กรของเขาเลยด้วยจ้ะ คนที่หนึ่งจ้า ray dalio ผู้จัดการกองทุนป้องกันความเสี่ยง เขาใช้สมาธิเพื่อเช็คอีโก้ของตัวเขาเอง ray dalio เป็นผู้ก่อตั้งและเป็น CEO ของบริษัท Bridgewater Associates กองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาได้ผนวกข้อปฏิบัติในการทำงานมากมายเกี่ยวกับพื้นฐานของสมาธิ ลงไปในวัฒนธรรมของเขาจ้ะ เขากล่าวกับ New York Magazine ว่า จากการฝึกสมาธิ ทำให้ ray dalio เชื่อว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรคหลักในการพัฒนาตนเองของมนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่มักอยู่ที่อีโก้อันเปราะบางของพวกเขานั่นเองจ้ะ ดังนั้นในองค์กรของเขา เขาได้ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด ทุกคนสามารถวิจารณ์ได้ด้วยใจที่เป็นกลาง และไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง และวิธีนี้ทำให้ไม่มีใครคิดเก็บกักความคิดดีๆเอาไว้ เพียงเพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นความคิดเห็นที่ผิดจ้ะ นี่ CEO คนนี้ใช้ สมาธิในการ กำจัดอีโก้ของตัวเองนะจ๊ะ คนที่สองจ้าชื่อ Marc Benioff เจ้าของเว็บ Salesforce.com เริ่มทำสมาธิเพราะว่า งานของเขาที่บริษัท Oracle นะ ทำให้เขาเครียดมากจ้ะ มากล่าวกับซานฟรานซิสโก ครอนิเคิล อาร์ติเคิลจ้ะ ว่าผมมีความสุขในการทำสมาธิมากครับ ผมฝึกต่อเนื่องยาวนานกว่า10 ปีแล้ว สมาธิช่วยทำให้ผมผ่อนคลายจากความเครียดในการทำงาน ทำให้ผมก้าวล่วงสิ่งต่างๆในช่วงที่ผมทำงานที่บริษัท Oracle มาได้ CEO ท่านนี้ใช้สมาธิในการผ่อนคลายจากความเครียดนะจ๊ะ คนที่3จ้า Andrew cherng ผู้ก่อตั้งบริษัท Panda Express ครั้งหนึ่งเขาหยุดพักธุรกิจชั่วคราวเพื่อจัดการให้ผู้จัดการร้านไปตั้งใจฝึกสมาธิ เฉิง ผู้ซึ่งฝึกสมาธิตลอดเวลาจ้ะ กล่าวกับนิตยสารฟลอปว่า ผมต้องการแก้ไขคนของผมจากภายในของเขามากกว่า CEO ท่านนี้ แก้ไข ปรับปรุงคนจากภายในซึ่งก็คือจิตใจนั่นเองนะจ๊ะ ก็ ใช้สมาธิ เป็นตัวช่วยนะจ๊ะ คนที่4จ้า CEO คนที่4ชื่อ Bob Shapiro นะจ๊ะ เป็นอดีต CEO ของบริษัทมอนซันโต เปลี่ยนห้องในที่ทำงานของเขาให้เป็นห้อง ฝึกสมาธิ <laughs> นายชาปิโรเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Sandbox Industry ได้กล่าวกับทีมข่าวบลูมเบิร์กว่า เขากลายมาเป็นนักนั่งสมาธิ ภายหลังจากที่เขาได้รับการแนะนำการฝึกสมาธิจากเพื่อนสมัยที่เรียนฮาร์วาร์ดด้วยกัน นายชาปิโรยังกล่าวอีกว่า ในฐานะ ที่ผมเป็นนักธุรกิจ ผมสังเกตเห็นคนที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีจำนวนมากได้เริ่มต้นฝึกอย่างจริงจัง บางคนเข้ามาฝึกแล้วก็จริง แล้วก็มีข้อสงสัย แต่เขาก็พบว่าเขานั้นได้ประโยชน์กับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขามากจาก CEO ท่านนี้ก็ เอาเรื่องสมาธิมา ใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจนะจ๊ะ คนที่ 5 จะชื่อ bill George เป็นอดีต CEO เขาได้เริ่มฝึกสมาธิมานานแล้ว จอร์จปัจจุบันเป็นอาจารย์ที่สอนที่ Harvard Business School จ้ะ กล่าวกับทีมข่าวบลูมเบิร์กว่า เขาชอบที่จะนั่งหลับตาลงและหายใจลึกๆทันทีที่เครื่องบินเริ่มบิน ชอบนั่งสมาธิ ชอบทำสมาธิบนเครื่องบิน <laughs> จอร์จกล่าวว่า เวลาที่ดีที่สุดในการทำสมาธิของผมก็คือ ขณะที่อยู่บนเครื่องบิน ผมต้องไปยุโรปบ่อยมาก ถ้าเครื่องบินถึงที่หมายตอน 8 โมงเช้า สมาธิ จะช่วยให้ผมมีโอกาสในการพักผ่อนเชิงลึก และรวมใจตั้งสติอีกครั้งสำหรับการประชุมผู้บริหารตอน 10 โมงเช้า ชอบนั่งสมาธิบนเครื่องบินนะจ๊ะ <laughs> บลูมเบิร์กรายงานว่า ช่วงที่ ทำงานที่แมคโทนิกจอร์จได้อุทิศห้องประชุมห้องหนึ่งในบรรดาอีกหลายๆห้องที่มีให้เป็นพื้นที่สงบเงียบและพนักงานสามารถเข้าไปพักผ่อน เชิงสมาธิได้ อันนี้มองสมาธิเป็นเรื่องของการพักผ่อนเชิงลึกนะจ๊ะ <laughs> คนที่ 6จ้า ชื่อ Russell Simmons ผู้ก่อตั้งบริษัท Def Jam Records กล่าวว่าการทำสมาธิได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ซิมมอนเขียนเรื่องราวของสมาธิลงในหนังสือชื่อ The Huffington Post ปี 2010 ว่า เมื่อปี 2008 ผมน่ะได้ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในแอฟริกาใต้ โรงเรียนแห่งนี้สอนให้นักเรียนทุกคนฝึกสมาธิแบบเดียวกัน แอฟริกาใต้เขาก็ฝึกสมาธินะจ๊ะ ผลก็คือ นักเรียนต่างสดใส ตื่นตัว และมีพลังชีวิต หลังจากนั้นไม่นานเมื่อผมกลับมาถึงนิวยอร์ก ผมจึงได้พบกับบ๊อบร็อต ครูผู้มีประสบการณ์การสอนสมาธิมาอย่างยาวนาน ถึงแม้ว่าผมจะฝึกสมาธิแบบอื่นๆมามากกว่า10 ปี ผมก็ยังขอให้บ๊อบสอนสมาธิแก่ผม ตอนนี้ผมได้ฝึกสมาธิมา2 ปีแล้ว ประสบการณ์ของสมาธิการนั่งสมาธิของผมเปลี่ยนไป และยังได้เปลี่ยนชีวิตของผมไปอีกด้วย ก็เอาสมาธิมาใช้ในการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตประจำวันนะจ๊ะ อีกท่านหนึ่งจะ Oprah Winfrey พิธีกรหญิงอันดับหนึ่ง กล่าวว่าเธอใช้สมาธิ คุยกับพระเจ้าของเธอ เมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะ โอปราห์กล่าวกับดร.ออสในหนังสือพิมพ์ Huffington Post ว่าการทำสมาธิได้ช่วยให้เธอ ได้คุยกับพระเจ้าของเธอจ้ะ โอปราห์ในฐานคนใหม่ที่มีความศรัทธาอยู่แล้ว ได้รับการแนะนำให้ฝึกสมาธิในช่วงการทำงานของเธอกับระบบ Inner City School ที่ซึ่งมีการสอนสมาธิแก่เด็กๆกำลังเรียนและมีปัญหาด้านพฤติกรรมการแสดงออก คนต่อไปนะจ๊ะ คนที่8 โรเจอร์ ไม่ใช่โรเจอร์มัว <laughs> Roger Berkowitz นะจ๊ะ เป็น CEO ของบริษัท Regal Seafood ทำสมาธิทุกเช้าเป็นเวลา 20 นาที จนถึงขั้นภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น ใช่จ้ะ สมาธิมันอยู่ตรงนั้นแหละ จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่กึ่งหลับกึ่งตื่นนะมันกึ่งหลับกึ่งฟุ้งอะนะจ๊ะ คืออยู่ระหว่างหลับกับฟุ้งอะ แต่ตื่นตัวตลอดนะ Berkowitz กล่าวกับนิตยสารอิงว่าการหลับตาทำสมาธินี้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของผม สิ่งแรกที่ผมจะทำในตอนเช้าก็คือ ทำห้องของผมให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ลงมือทำสมาธิ ผมทำอย่างนี้2 ครั้งต่อวัน ครั้งละ 20 นาที เริ่มด้วยหลับตา ทำใจให้ว่าง ท่องมนต์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงขั้นภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น แม้บางครั้งผมครุ่นคิดหมกมุ่นอยู่กับปัญหาต่างๆก่อนการทำสมาธิ แต่ปัญหาก็จะได้รับคำตอบหลังจากการทำสมาธิของผมเสร็จสิ้นลงจ้ะ ต่อไปคนที่9จ้ะ Robert Stiller ผู้ก่อตั้งธุรกิจกาแฟ Green Mountain Coffee Roaster เชิญครูมาสอนสมาธิให้แก่พนักงานทั้งหมดของตนจ้ะ สติลเลอร์กล่าวกับทีมข่าวบลูมเบิร์กในปี 2008 ว่า เขาได้เชิญครูมาสอนสมาธิให้แก่พนักงานของเขาที่สำนักงานใหญ่รัฐเวอร์มอนต์อยู่เป็นประจำ และยังกล่าวว่า ถ้าคุณได้มีการฝึกสมาธิ คุณจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในที่ประชุม อดีตประธานบริษัทคนนี้ได้กล่าวอีกว่า สมาธิช่วยพัฒนาความสามารถให้จดจ่อต่อเป้าหมายได้มากขึ้น และช่วยให้งานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จให้ลุล่วงไปได้จ้ะ นี่นั่งสมาธิบนกระสอบกาแฟ คนต่อไปจ้า คนที่10 ramani ayer อดีตประธานและ CEO ของ The Hartford Financial Service Group จ้ะ กล่าวว่าสมาธิช่วยให้เขาเป็นคนที่ตัดสินใจได้ดีขึ้นมาก อาเย่ได้ฝึกสมาธิมามากกว่า 25 ปีแล้วจ้ะ การฝึกสมาธินั้นนะจ๊ะ เหมาะสมกับชีวิตอันแสนวุ่นวายของผม เขากล่าวอย่างนี้นะจ๊ะ สมาธิได้พิสูจน์ว่าสามารถลดความเครียดของผม และยังช่วยให้ผมมีสุขภาพดีอีกด้วยจ้ะ มันมีประโยชน์ต่อครอบครัวของผมและความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่สำคัญ สมาธิทำให้ผมเป็นคนที่ชัดเจน และมีความสามารถในการตัดสินใจในงานด้านต่างๆมากขึ้นอีกด้วยจ้ะ คนที่ 11 จ้า สตีเวน รูบิน อดีต CEO และประธานบริษัท United Fuel International กล่าวว่า การฝึกสมาธิมีสติเป็นเลเซอร์แก่ผม โอ้โห <laughs> ใช้สติเป็นเลเซอร์ <laughs> โรบินทำงานให้กับคณะกรรมการบริหาร ที่มหาริชี University of Management <coughs> และที่เฟลฟิลด์ โรงเรียนสอนความรู้พื้นฐานที่ก่อตั้งโดยครูสอนสมาธิ เขากล่าวว่าสมาธิได้ให้ข้อได้เปรียบในการแข่งขัน แก่เขาในโลกธุรกิจ ผมเกิดความชัดเจนในใจ มีความตื่นตัวเหมือนกับมีสติเป็นเลเซอร์ <laughs> ใช้สติเป็นแสงเลเซอร์นะนำทาง ที่คอยชี้นำให้รายละเอียดต่างๆที่ดี และทำให้ผมมีความเข้าใจที่ กว้างขึ้นนะจ๊ะ คนที่ 12 จ้า Nancy Slomowitz CEO ของบริษัท Executive Management Associate เขาบอกว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านประกันสุขภาพลง โดยเสนอให้มีห้องเรียนสอนสมาธิ แก่พนักงานจ้ะ สโลโมวิทผู้เขียนบทความ เขตการทำงานที่บ้าคลั่ง การเอาตัวรอดและการเพิ่มขึ้นของการทำหน้าที่ผิดปกติของอวัยวะภายในร่างกาย เธอได้ฝึกสมาธิมาตั้งแต่เธอยังเป็นวัยรุ่นจ้ะ หลังจากที่เธอได้รับประสบการณ์ด้านบวกในชีวิต เธอจึงตัดสินใจที่จะแนะนำการฝึกสมาธิแก่พนักงานของเธอ สโลโมวิทกล่าวว่าสมาธิให้ผลผลิตที่จับต้องได้ ทั้งในด้านความเป็นมืออาชีพและชีวิตด้านส่วนตัวของพวกเขา บรรยากาศในการทำงานเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เติบโตจากบรรยากาศมีมลพิษ เป็นการทำงานแบบเข้ากันได้ดี บรรยากาศมีมลพิษนะจ๊ะ <laughs> ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก และสิ่งที่ประหลาดใจก็คือ ค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพและประกันชีวิตของพนักงาน การเรียกร้องค่าสินไหมจากการป่วยลดลงอย่างเห็นได้ชัดจ้า 13 จ้า Marnie Abramson เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ Tower Company กล่าวว่าการที่ให้คอร์สสมาธิแก่พนักงานนั้นคือวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มความสามารถในการผลิตให้สูงขึ้นจ้ะหลังจากที่เธอได้รับรายงานจากผู้ร่วมงานถึงผลลัพธ์เชิงบวกของการฝึกสมาธิ เธอจึงตัดสินใจที่จะเริ่มฝึกสมาธิเพื่อรับมือกับบรรยากาศการทำงานที่วุ่นวายของเธอจ้ะ อับรามสันกล่าวว่าฉันสามารถพูดได้ว่าการจัดคอร์สสมาธิเพื่อพนักงานของคุณนั้นอาจจะเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดง่ายที่สุด ค่าใช้จ่ายแพงน้อยที่สุดในการดึงศักยภาพของพนักงานออกมาเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการถึงจ้า และคนสุดท้ายนะจ๊ะ Rick Goings CEO ของบริษัท Tupperware ทำสมาธิทุกวันเพื่อเตรียมตั้งสติรับมือกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น โกอิงกล่าวกับทีมงาน Financial Times ว่า เขาพยายามที่จะนั่งสมาธิให้ได้วันละ 20 นาที ช่วงหลังอาหารกลางวันจ้ะ ยังกล่าวอีกว่าสำหรับผม การฝึกสมาธิไม่เพียงแต่จะช่วยเผาผลาญความเครียดของผมให้หมดไปเท่านั้น แต่สมาธิยังให้ดวงตาที่สดใส จนสามารถมองได้ชัดเจนว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปอย่างไร และอะไรคือความสำคัญที่แท้จริงนั้นจ้านี่คือคำกล่าวของ CEO ระดับโลก 14 คนที่พูดถึงเรื่องประโยชน์ของสมาธินะจ๊ะ เอาละเรารู้อย่างนี้แล้วว่าสมาธิมีประโยชน์ในระดับ CEO ของโลกเขาก็ยังนั่งกันเลยนะจ๊ะ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
แล้วทำไม เราพี่น้องกันจึงต้องมารบกันเองทั้งที่เราไม่ใช่ศัตรูกันเลย
มาแต่กำเนิด เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ไม่ใช่ศัตรูกันเล
เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ย ไม่ใช่ศัตรูกัน
เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ไม่ใช่ศัตรูกันเลย
เรา ไม่ใช่ศัตรูกัน
คุณเองก็รู้อยู่ว่าเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ต้องดำรงชีพอยู่ด้วยกันกินกันเองเป็นอาหาร
เราเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราต่างต้องตกเป็นบ่าวเป็นทาสพยามาที่ทำให้เราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเดียวกัน และทำให้เรามีความแตกต่างเป็นบางประการอย่างมากมาย แต่ทำไมเราจึงต้องกลับมารบกันเอง โดยไม่ไปรบกับศัตรูที่แท้จริงของเรา ที่ทำให้เรามีแต่ความหวาดระแวง จนสันติภาพไม่อาจบังเกิดขึ้นได้สักที จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่กล่าวมานี้ World World มีคำตอบ World จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่กล่าวมานี้ World World มีคำตอบ World จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่กล่าวมานี้ World World World.